วันที่สองครับ สระช่างวินยังไม่แห้งเลยครับ มาปลาขยงแกครับ ดูว่าแกดูว่าเด้อ เต็มไหนเต็มหนึ่งเลย เฮ้ยยืดครับ นี่ครับ ขยงก็ยังเหลือหลายครับ ปลากระโสมครับ โน่น เห็นแต่ตัวจะโดลอยเต็มเลยนะครับ ลอยอยู่บนที่โคน ตัวหนึ่งครับนี่นี่นี่ วันนี้ช่างวินลงเอาเองเลยครับ มาที่เหลือมีแต่ขยงเดียนะ นี่อะไรล่ะ ทางเวียน น้ำคือมัน มันละนี่ ละหลายนี่
หาเขาเหรอตะแกรงใส่ไม่ได้มันดูดตะแกรงแป๊บเลย
ฮะ
ใส่ตะแกรงไม่ได้มันดูดตะแกรงแป๊บเลย
ติดตะแกรงเลย สงสัยปลาเขา ที่โคนเขา ปลาไหล จะโดปลาช่อน ช่อนช่อนปลาช่อนครับ ไม่ใช่ชะโด แยงครับมา เนี่ยฟังนี่ปลาช่อนอย่างไรเนาะ นี่ครับปลาช่อนนอนยาวริ้วเลยครับ อ๋อขยงก็เอ้ย ปลาขยง เต็มไหนเต็มหนึ่งเลย เรียบร้อย น้ำมันหมดครับ ช่อนครับนั่นอีกตัวหนึ่งสองตัว นั่นเด็กเขาแล้ว เขาไหมนู่นไปถึงนู่นแล้ว ตัวนั้นลุด <laughs> อ่านได้แล้วครับ นู่นหนีไปด้วยมันไปหาแกแล้ว
อ่าที่ตัว
กี่ตัว
ของเกงใน
เว้ยที่หยุด เกือบได้ไปโรงพยาบาลดิ
มันยังไม่
<laughs> ปลาแยงครับเกือบได้ช็อตเด็ดครับเมื่อกี้ดิ แหมเข้าไปในกิ่งในนะโอ้ตาย
นี่มันไม่ปักดูเหรอ
โอ้เสียวใหญ่เนาะ ก็ดูว่ามีแต่หลายนี่นะ งอแงงอแงเต็มจักเต็มเลยนี่นะ ไม่มีแต่อะไร ตัวนี้วะกวนหาวัน เนาะ นั่นดิ มีอีก ตะแกรงน่ะ เอาปลาไปไว้ทางบนโคกครับ เอาขวดมาดา เอาขวดมาดาเนี่ยขวดนี้ ใส่ปลาขยง ยังมากปลาขยง นู่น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 อยู่มุมแหละ นั่นแหละ
ขึ้นมาเกย
เดดันมาเลยดันมาตั้งนานเลย
ขึ้นมาเกยตื่นตายเอง นะ
ไม่เอานี่ปลานี่
เอานี่เอาไว้ปะ
อืม
ปลากระสูมปั๊บ
ไหวมันอยู่บนเก่าเนี่ยเดี๋ยวปล่อยน้ำนั่นมาใช่ไหม
โอ้ไปปล่อยมันไว้ทำไมขามัน
มันมันมัน มันกินเนี่ยมันกัดลูกปลาหน่อย
กินปลาอย่างอื่นแล้วมัน
ปลาอื่น
ฮะ
มากัดปลาอื่น
เนี่ย
กัดปลาอื่นได้เหรอไอ้ปลาคนไม่กินจะไหวทำไม ขามัน
กินได้ไหมเนี่ย
กินได้อยู่แต่ผู้หญิงพิษ
กินได้เพราะว่า
เนี่ย
ทำเห็ดน้อง
เหมือนปลาชะโดเนี่ย
แม่มันเช็ดจะโดน
ก็พีชไง
แต่ขนาดไปกินเมื่อกี้ที่จะสูบสานุนได้ตั้งหลาย
มันเป็นยังไง
ทั้งทำตากแห้งไปทำเนื้อเด็ดเดียวไป
อืม
อร่อยแต่เวลาเลย ที่หลังลูกน้องไม่กินเลยบอกโอ้ยกินไข่เจียวดีกว่าลูกพี่
มันจืด
มันไม่อร่อยมันเป็นยังไงดอก เป็นเม็นเม็นขึ้นไป
ตัวใหญ่ที่มันดินได้ยัง
อย่าง
เป็นปลาไอไปช่อนใช่ไหม
ตัวที่มันเสือกมันเอาไปหรอกปลาเชดู
ที่มันดินอยู่ข้างในจ้ะ
ใช่ที่เป็นช่อน
แม่แยงเนาะ
ใจจะเลย แม่มเขาไปอยู่ในเกงในที่เรียกว่าตาไอ หอย นี่วะค่อยๆคลำ ในใจนึกดูขยงนี่วะ แม่มจับออกมาขยง เขาไปอยู่ง่ามตูดแล้วนะกี่
ดีเนาะมันกางเกงไม่รัด
นี่จักปั๊บเข้าไป
กางเกงไม่รัดมันจะได้ปัก
แล้ว
ปักแล้วโว้ยปวดขนาดดี
เนี่ยไม่คลำไม่คลำแรงนะ
ก็รู้เนาะว่ามันเป็นอะไร
ว่าจะคิด เออว่าว่าจะเปลี่ยนไอ้นี่แหละ ขยงนี่แหละเอาจริงๆเลย ว่ะ เก็บช่วยแล้วค่อย เนี่ยปีนั้น ที่เด่น สูบปีนู้นสูบกูบงมาช่วยสูบฉันได้นอนโรงพยาบาลเลยเนี่ย สูบหน้าไต
ปลาอะไรปลาแยงนี่
ก็ขยงนี่แหละ ต่ำจน โดเลยน่ะ หมดดึงไม่ออกน่ะ ดึงปูดปันมีดโขนบาดแผลเบลอเลย
วันผสมวันเฮ ปักมาตีน